สวัสดีครับ ก็หัวข้อในวันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องของ Change Management นะครับ เรื่องของการจัดการการเปลี่ยนแปลง ในหลายครั้งที่องค์กรเนี่ยมีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจในตัวพนักงานหรือว่าการทำงานเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ แต่ไม่สามารถส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรได้นะครับ หลักๆก็คือว่าไม่สามารถทำให้วิสัยทัศน์นั้นเป็นจริง ไม่สามารถทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริง พนักงานหรือว่าหัวหน้างานเนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อนพนักงานเนี่ยให้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้นะครับไม่ใช่เพราะไม่มีความรู้นะครับ ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีความสามารถ แต่เป็นเพราะว่าไม่สามารถสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มันมีโมเดลโมเดลหนึ่งนะครับที่เป็นหลักการง่ายๆ ที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องของ step หรือขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโมเดลโมเดลนี้นะครับของเลวินนะครับ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นว่าในการจะสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยควรจะประกอบไปด้วยขั้นตอนหรือว่าวิธีการอะไรบ้างนะครับครับเราจะเห็นว่าตัวโมเดลของเลวินเนี่ยจะแบ่ง stage ของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยออกเป็น สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือ unfreeze ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการ change หรือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ สาม ก็คือการ freeze ความหมายก็คือว่าเรามองภาพของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเหมือนน้ำแข็งนะครับ ช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตามภาพเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมก็คือแข็งอยู่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้เนี่ยก็จะทำให้น้ำแข็งนั้นอาจจะเกิดความเสียหาย แล้วก็ไม่สามารถขึ้นรูปในสิ่งที่ต้องการได้นะครับ ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องทำให้น้ำแข็งนั้นละลายนะครับ หรือเรียกว่าการ unfreeze ขั้นตอนในการ unfreeze หรือทำให้น้ำแข็งละลาย ก็เหมือนคนที่เราจะต้องการไปเปลี่ยนแปลงเขานะครับ เราก็ต้องทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง วิธีการหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าพร้อมหรืออยากที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเขาก็ต้องมีความตระหนัก หรือเห็นความจำเป็น หรือเห็นประโยชน์ หรือเห็นโทษนะครับ ที่สถานการณ์ปัจจุบันมันเกิดขึ้น และก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันจะเป็นสิ่งใหม่ และสิ่งที่เขาต้องทำนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของการให้เรื่องราวนะครับ ให้ข้อมูล ให้ความเข้าใจนะครับ เข้าใจในที่นี้ก็คือว่าเข้าใจทั้งว่าเขากังวลอะไรถึงไม่อยากเปลี่ยนแปลง แล้วก็ให้ความเข้าใจว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันจะดีอย่างไรนะครับ วิธีการแบบนี้เนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาพร้อม และเขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ ด้วยวิธีการให้ข้อมูลให้ความเข้าใจนะครับ เข้าอกเข้าใจในคนที่เราจะเปลี่ยนแปลงเขา นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ คือขั้นตอนของการ unfreeze ส่วนขั้นตอนที่สองก็คือการ change นะครับ เมื่อคนเหล่านั้นเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว คราวนี้เขาก็ต้องอยากรู้แล้วว่าไอ้ที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยมันมีความมั่นใจอย่างไรได้บ้างนะครับ มันมีความมั่นคงอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มันมีวิธีการมีขั้นตอน มีกระบวนการ และมีกลยุทธ์อย่างไร ขั้นตอนนี้เป็นการ สร้างให้เกิดความมั่นใจนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยจะสำเร็จ ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างโมเดลนะครับ สร้างขั้นตอนทำความเข้าใจว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเริ่มต้นจากตรงไหน แล้วก็จะมี step ของการเปลี่ยนแปลงอย่างไรได้บ้าง สร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความมั่นใจนะครับ พูดง่ายก็คือทำขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงนั้นให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้เป็นจริงนะครับ คือขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลง ผู้นำก็จะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญนะครับ ที่จะพาคนที่พร้อมจะเปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ยให้เคลื่อนไปในจุดที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนที่สามเนี่ยคือเมื่อเราได้โมเดลได้รูปแบบหรือว่าได้ standard ใหม่ที่เราต้องการแล้ว ขั้นตอนนี้เราก็ต้องทำให้มัน freeze ความหมายก็คือขึ้นรูปในสิ่งที่เราต้องการ ในการทำงานก็คือกำหนดเป็นโมเดลใหม่กำหนดเป็น standard ใหม่กำหนดเป็นกระบวนการการทำงานใหม่ เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติตามสิ่งใหม่ๆนะครับ เพื่อให้เกิดความลงตัว เพื่อให้เกิดบรรยากาศในมาตรฐานที่เรากำหนดขึ้นมา เหตุผลก็เพื่อให้เราเชื่อมั่นและก็ยึดถือใน standard ใหม่ และไม่ให้กลับไปเป็นจุดเดิมในตอนเริ่มต้นก่อนการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลอง การให้ความสำเร็จ ให้ความมั่นใจ ให้ความชื่นชม หรือว่าดูปัญหาเรียนรู้ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์นั้น เพื่อทุกคนมั่นใจว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนมานั้น เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่สำเร็จ นี่คือ วิธีการที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นคงอยู่ เป็นวัฒนธรรมที่จะคงอยู่ต่อไปนะครับ จะเห็นว่า step การเปลี่ยนแปลงของเลวินนั้นก็เป็นขั้นตอนง่ายๆ สาม ขั้นตอนนะครับ ก็คือว่าต้อง unfreeze ก็คือสร้างบรรยากาศ สร้างความอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ change ก็คือเปลี่ยนแปลงทำให้ทุกคนหลอมละลาย แล้วก็ทำในสิ่งที่เราต้องการ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือกำหนดเป็น standard เป็นขั้นตอนในการทำงานใหม่ เป็นการ freeze โมเดลนั้นเป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมใหม่นะครับ เป็นมาตรฐานใหม่ให้เกิดขึ้น ลองไปปรับใช้ดูนะครับ บางองค์กรเนี่ยไม่เข้าใจ step ง่ายๆ step เหล่านี้นะครับ ก็พอถึงเวลาก็จะบังคับใช้ ก็จะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ มันก็จะเกิดแรงต้านค่อนข้างมากนะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันจะมีแรงต้าน ถ้าเราไม่สามารถเอาชนะแรงต้านได้ หรือไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้เนี่ย มันก็จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่สำเร็จ และบางครั้งนะครับ การเปลี่ยนแปลงนั้นสำเร็จแล้วนะครับ แต่ก็ยังกลับไปเป็นรูปแบบเดิมอีก เพราะว่าเราไม่สามารถ freeze สิ่งที่เราทำใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ไม่สามารถ freeze นโยบายหรือมาตรฐานการทำงานใหม่ได้นะครับ ก็เป็นโมเดลที่ลองไปปรับใช้ดูนะครับ โมเดลการเปลี่ยนแปลงของเลวินครับ ง่ายๆนะครับ ลองปรับใช้ดู สาม ขั้นตอนแบบนี้ครับ